สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับมาครับกินข้าวครับพี่น้องครับกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้กับผมมีหยังหลายพี่น้อง มีส้มตำนะครับตำปูปลาร้าครับ เต็มจานเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ แต่ก็มีนี่ครับเขาเรียกอะไรนะ
กุนเชียง
มีกุนเชียงนะครับ <laughs> แล้วก็ไก่ย่างนะครับ นี่นะครับอาหารเฮาจำนี้นะครับ นี่ครับผักลวกครับผักเต็มถาดเลยพี่น้อง มาครับนั่งกินนำกันครับ กินข้าวแลงครับสำนีนะครับอาหารแลงเขาครับ วันชีทอดปลาทูบริทอดพี่น้อง สำนีกันหลายอย่างนะครับ ผักชูรส ส้มตำเป็นไง
เปรี้ยว อร่อยอยู่
หนักมะนาวไปนิดนึง วันนี้มีมะนาวเยอะ
อย่างนี้ถ้าวันไหนมีปลาร้าเยอะก็คงเค็มอะนะ
<laughs> ก็ไม่หรอก เปรี้ยวมะกอกด้วย ใส่มะกอก เนี่ยพี่น้อง อืม
วันไหนมีน้ำตาลเยอะก็หวานเจี๊ยบ
เก็บมานานเกินผัก สองอาทิตย์แล้ว ส้มตำต้องกินคำใหญ่ๆพี่น้อง ข้าวเหนียวเจ้านี่อร่อยนุ่มเลย ข้ามวันข้ามคืนยังไม่ยังไม่แข็งเลย มื้อนี้ก็สิบ่ทายยาวปานใดพี่น้องสามนาทีครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับบ่ว่าที่อยู่หม่องใดใจใดอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยครับพี่น้องอยู่ต่างประเทศครับ ฝากนำพี่น้องฝากกดติดตามไปนำนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จบคลิปส่ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับลาไปแล้วครับพี่น้องครับ